ถ้าอยากจะแก้เนี่ยปัจจัยเสียคือสำคัญ เพราะไม่งั้นเนี่ยต่อให้คุณมีทักษะที่ดี ออกกำลังกายยืดเหยียด มียาสมุนไพรที่ช่วยขับปรับสมดุลคลายเส้น มากดจุดเพื่อให้ปรับสมดุลองค์รวมแล้ว ร่างกายกำลังจะคลาย แต่เราไปคิด เรายังมีอารมณ์ตกค้าง มันก็ดันออกมาจากข้างนอก อันนี้เปรียบเทียบนะครับ ถ้าข้างในเปรียบเหมือนระบบความคิด ก็ดันไปดันมา เอาเรื่องปวดตึงเส้นเอ็นก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ย เราจะ กล่าวถึงเส้นเอ็นที่ เรา พูดในภาษาต้องบอกภาษาแผนไทยเนี่ยเราอาจจะใช้เรื่องของณหารูมีมังสังก็เป็นภาษาบาลีขึ้นไปนะครับ แต่ทีนี้อาจจะมา เล่าให้ฟังง่ายๆนะครับคำว่าณหารูเนี่ยจริงๆคือหมายถึงท่อหรือเส้นที่มันมีอยู่ในร่างกายเราเองนะครับ ก็ พวกกล้ามเนื้อเนาะกล้ามเนื้อก็มีเส้นต่างๆถ้าเป็นวิทยาศาสตร์นี่จะมีเห็นเลยครับว่าเป็นใยกล้ามเนื้อแบบสามารถส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปดูได้ พวกใยเนี่ยจะเป็นเส้นใยต่างๆนะครับแล้วก็จะมี เหมือนกับเป็นตัวคล้ายๆกับเป็นเอ็นเนาะก็ พวกท่อต่างๆนะครับก็สามารถส่งเคราะห์ได้ว่าเป็นเส้นเอ็นที่หมอกล่าวถึง หรือจะเป็นเอ็นที่มาร้อยเรียงตามข้อตามกระดูก และจริงๆคำขยายความของนหารูที่มากกว่านั้นคือ ท่อที่เป็นท่อเลือด น้ำเหลือง ใยประสาทต่างๆ ก็เปรียบเทียบกับนหารูได้นะครับ และมีเส้นอีกเส้นหนึ่งที่อาจจะจับต้องไม่ได้ด้วยตาเปล่าเขาเรียกเส้นลม เส้นลมในที่นี้ก็อยากจะเชื่อมโยงว่าก็คือเป็นท่อที่สามารถส่งผ่านกระแสของลมธาตุลม ทีนี้ ท่อต่างๆเหล่านี้ครับถ้ามันเกิดการเป็นยังไงครับตีบแคบติดขัดนะครับ เหมือนเรามีท่อที่ ส่งอะไรนะแล้วมันบีบปีบหรือว่ามีการอุดกั้นนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ การรักษานี่ครับหมอก็จะไม่ได้รักษาแค่มากดจุดคลายเส้นเนาะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการนวดผ่อนคลาย เราบอกเรากดตรงนี้จุดนี้นะครับ จุดที่ต้องใช้ความชำนาญในการกดเนาะเราบอกว่าเราปวดบ่าแต่เราคลายแต่บ่าเนี่ย บีบไปเรื่อยทำไมมันไม่หาย เพราะว่าไม่ใช่แค่เส้นตึงครับลมมันอั้นด้วย รวมถึงเอ็นที่มันขัดอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องแก้เป็นองค์รวม เส้นก็คลายแล้วก็ต้องขับกดให้ลมมันเคลื่อน พอลมเคลื่อนเสร็จไฟมันก็จะกระจายบางคนเนี่ยเป็นมากๆจนเป็นรู้สึกมันตรงนี้มันร้อนหรือตรงนี้กลายเป็นข้ออักเสบไฟกระจายแล้วก็น้ำพวกเลือดน้ำเหลืองน้ำที่มันค้างอยู่นี้ไหลเวียนดีขึ้นทำให้เห็นนะครับว่าเวลาเราปวดเมื่อยขัดยอกต่างๆเนี่ยครับเส้นมันตึงนะครับพอเส้นตึงไม่เท่าไหร่นะครับ พาให้ลมอั้น ลมอั้นเสร็จความร้อนค้างรู้สึกทำไมมันร้อนๆแถวนี้หรือบางทีร้อนหัว บางคนเป็นถึงเป็นไข้เลยครับเขาเรียกไข้เส้น และก็น้ำก็เริ่มไหลเวียนไม่ดีบางคนก็เริ่มบวมหรือเริ่มแห้งหรืออาจจะกลายเป็นเริ่มกลายเป็นร้อนๆขึ้นมาเหมือนกับเลือดมันคั่ง ไหลเวียนไม่ดีน้ำเหลืองบวมกลายเป็นตรงนี้บวมอีกนะครับอันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างจุดเดียวนะครับยังมีจุดเรื่องเส้นที่ท้องที่หลังที่บ่าที่หัวคือไม่ใช่แค่เส้นละไม่ใช่แค่ดินนะครับลมไม่เดินชาหรือตื้อปวดหัวทำไมตื้อหัว อ๋อ ลมมันไม่เดิน บางคนเนี่ยบีบเส้นเฉยๆพอแต่บางคนเป็นนานๆถึงเป็นไมเกรนเป็นปวดเรื้อรังไม่หายไม่ใช่แค่คลายเส้นครับก็ต้องทำให้ลมเคลื่อน และยังมีเรื่องของนี่ครับแสบร้อนตาบางทีไม่ใช่แค่ลมละกระทบธาตุไฟอาจจะไม่ใช่แค่ความร้อนข้างนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราตึงเราปวดหรือเราแบบมีอาการเรื้อรังที่ธาตุดินรวมถึงน้ำมูกไหลอันนี้ก็เป็นที่ธาตุน้ำที่ชัดเจนขึ้นนะครับแต่น้ำมูกไหลก็ประกอบด้วยน้ำที่มันร้อนขับมา บางคนเนี่ยพบว่าน้ำมูกไหลบ่อยๆหรือเป็นภูมิแพ้อากาศเนี่ยครับจับไปเนี่ยครับรอบๆคอตึงมากเลยตรวจตัวเองก็ได้นะครับใครที่ยังเป็นอาการอยู่หรือว่าคอมเมนต์มาถามเพิ่มได้นะครับเอ๊ะมีการเหล่านี้ไม่มั่นใจว่าแก้เส้นมันจะหายไหมนะครับเนี่ย ตึงบางคนเนี่ยเจอเนี่ยครับแผ่นเนี่ยตึงมากนะครับตึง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 หลังสะบักตึงทำให้ทางเดินหายใจมีปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆตามมา นอกจากดูแลธาตุดินต้องทำให้เนี่ยครับดินคายลมเคลื่อนไฟอุ่นกระจายน้ำไหลเวียนเนี่ยหรือวิธีการที่เหมาะสมมันคืออะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญนะครับถ้าจุดเริ่มต้นมีที่ธาตุดินจริงๆนะครับถ้าไม่ใช่ว่าเป็นอาหารสมมติบางคนบอกว่าอ๋อภูมิแพ้เพราะว่ากินอาหารไม่ดีค่ะอันนี้ก็ต้องแก้ที่เป็นเรื่องของอาหารแต่ว่าถ้าเป็นตามที่หมอบอกเนี่ยถ้าเราแก้ที่ดินด้วยนะครับมักจะช่วยได้หลายอย่างนะครับเราจะใช้วิธีหนึ่งคือนะครับ เลี่ยงปัจจัยเสียก่อน หมอย้ำเหลือเกินนะครับปัจจัยดีเนี่ยถ้าถามเช่นเอ้ากลับมาออกกำลังกายแล้วยืดเส้นแล้วทำไมไม่หายปัจจัยเสียอาจจะยังไม่ได้เลี่ยงนะครับ อันแรกนะครับ คือเราทำอะไรที่หนักไปกับนานไปหรือเปล่ามีอันนึงครับที่ช่วงนี้คนมักจะหนักไปยกตัวอย่างได้เลยครับดูมือถือนะครับ เรามั่นใจไหมเราทำถูกท่าอันนี้คือไม่เกี่ยวกับความถือของหนักครับแต่ถือของเบาหมอมือถือไม่ถึงกิโลบางทีก็ไม่กี่กรัม แต่เราอย่าลืมนะครับเราดูอย่างเงี้ยครับ ผิดท่าครับ เนี่ยครับ เอ๊ะเดี๋ยวบางคนบอกไม่ใช่แค่ผิดท่านะครับบางคนดูอย่างนี้เลย เงยหน้าครับ อันนี้คือเปลี่ยนเหมือนเรานอนเขาเรียกว่าเอียงคอ อันนี้เขาเรียกว่าหนักไปครับข้อ2คือนานไป ท่าที่ถูกต้องนะครับ ต่อให้เรานั่งท่าตรงนะครับหรือว่าเราไม่ได้ก้มนะครับ อันนี้เอามองผู้ชมนะครับ เราบอกว่าเราใช้จอเนี่ยครับมันจะมีเครื่องมือช่วยนะตั้งจอดีเลย แล้วก็สามารถที่จะ แต่เรานานต่างๆอย่างที่บอกครับ
สิ่งไป
ถ้าบอกว่าเรา ข้างในเส้นตึงปุ๊บไม่เท่าไหร่นะครับลมข้างในมันร้อนอันนี้เปรียบเหมือนลูกโป่งเนาะ มันก็จะดันให้ข้างในอ่ะยิ่งโป่งยิ่งต้านกันข้างนอกก็บีบเพราะมันตึง ข้างในก็ดันออกเป็นลมร้อนขับมาหรือบางทีไม่พอใจเป็นน้ำร้อนขึ้นมา มันก็ยิ่งต้านกันถ้าอยากจะแก้เนี่ยปัจจัยเสียคือสำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ยต่อให้คุณมีทักษะที่ดีออกกำลังกายยืดเหยียดมียาสมุนไพรที่ช่วยขับปรับสมดุลคลายเส้นมากดจุดเพื่อให้แบบสมดุลองค์รวมแล้ว ก็เหมือนกับเรามาถึงเรามาคลายคลายคลายแต่เราไม่กลับไปเปลี่ยนตรงนี้ร่างกายกำลังจะคลายแต่เราไปคิด เรายังมีอารมณ์ตกค้างมันก็ดันออกมาจากข้างนอกอันนี้เปรียบเทียบนะครับถ้าข้างในเปรียบเหมือนระบบความคิด ก็ดันไปดันมาฝากไว้เบื้องต้นนะครับจริงๆยังมีปัจจัยเสียอื่นหลายอันที่ทำให้ดินมีปัญหานะครับก็จะมีอาหารบางชนิดนะครับที่ถ้าเรากินแล้วมันจะมีปัญหานะครับเช่นหน่อไม้หน่อไม้ที่เคยย้ำนะว่าที่มันของแสลงกับเรื่องโรคกล้ามเนื้อเป็นงานนึงคือกินธาตุดินที่มันกระตุ้นความร้อนมากเกินไปเช่นเนื้อสัตว์ใหญ่ หรือกินผักหรือกินพวกอะไรอะเนื้อสัตว์มากเกินถ้าเรากินแต่เนื้อ กินแต่โปรตีนดินที่แข็งไม่มีธาตุน้ำคือไม่มีผักผลไม้ชำน้ำไม่มีตัวอะไรอะครับดูดน้ำเถาวัลย์ที่เหนียวมันทำให้ดินแข็งอันอื่นๆนะครับอาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงแต่หมอพูดเป็นปัจจัยเสียไปแล้วกันนะว่าเอาปัจจัยสำคัญเลยนะครับว่า ดินที่ไม่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงได้กับพวกการนอนที่ไม่พอพักผ่อนไม่พอเนี่ยดินจะแข็งอีกอันนึงนะครับที่เขาก็รณรงค์กันเยอะเหลือเกินนะครับนอกจากอาหารอารมณ์คือออกกำลังนะครับการออกกำลังกายที่ดีนะครับขอพูดหลักง่ายๆนะครับ เอาเกี่ยวกับธาตุดินตรงนี้ก่อนเนาะหลักง่ายคือทำให้คลาย ทำให้คลายก็พูดไปแล้วนะการ stretching การยืดเหยียดรูปแบบต่างๆแต่ถ้าเราจะเพิ่มความแข็งแรงให้ดินมากกว่านั้นคือต้องเพิ่มอะไรครับ เพิ่มความทนทานก็คือทำให้เหนื่อยทำให้เมื่อยก่อนคือทำให้มันแบบเกร็งแล้วก็แข็งแรงอันที่3คือทำให้เหนื่อย เหนื่อยที่อาจจะไม่ใช่แค่เหนื่อยแค่คอนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าทำให้มันเกิดหมุนเวียนนั่นเองอันแรกคือทำให้คลายคือผ่อนคลายอันที่2คือทำให้เพิ่มความแข็งแรงอันที่3ทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลมของลมของไฟแล้วก็ดินมันก็จะได้รับการดูแลขยายไปด้วยนะครับ